ว่าเขาทำใจยังไงให้สงบครับ คิดแต่เรื่องไทยเสียดินแดนครับ
ดินแดนก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ <laughs> ไม่มีใครได้หรอกเชื่อเรา <laughs> ดินแดนก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละดิน นะ
พระอาจารย์ครับ แต่ทำไมตัวนี้มันมันหลอกเราเนียนมากเลยครับ เพราะเราอันนี้มันคือของเรา เราเราต้องเป็นเจ้าของเท่านั้น
เคยมีเรื่องยายคนหนึ่ง ยายเขาหนักใจมากอยากให้หลานเนี่ย โอนที่ให้หลานก็จะได้ขายที่ โอ้แก ทุกข์มากแก ก็เลยมาหา นะ แล้วก็เลยถามยายนะตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะ นะยาย ก่อนหน้าจะเป็นที่ของยายนี่เป็นของใครมาก่อน เป็นของพ่อยายอ่ะก่อนจะเป็นของพ่อยายนี่เป็นของใครมาก่อน นะ ใครก็ไม่รู้ว่างั้น แล้วต่อไปมันจะเป็นของใครละยายว่างั้น เออ แต่ที่มันอยู่ที่เดิมอะนะ ไม่รู้ว่าหลานเหลนหรือใครเลยจะขายก่อนกัน <laughs> แต่ที่นั้นก็คงอยู่ที่เดิมเนอะไหม เขาก็เลยบอกโอ้สว่างเลย ไม่ใช่ของเรา นะ มันไม่ใช่ของเราแต่ว่าไอ้ตัวที่มันไปยึดถือเอาเนี่ยมันเข้าใจว่าเป็นของเราเนี่ยนะ นะ